ตามครูนะฮะ在哪里อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน在แปลว่าอยู่哪里ที่ไหนรวมกันอยู่ที่ไหนคุณ在哪里อยู่ที่ไหน再来一次อีกครั้งหนึ่งนะ在哪里พูดตามนะอยู่บ้านพูดตามนะครับอย่ามัวแต่พิมพ์อย่างเดียวนะ在哪里อยู่ที่ไหนนะฮะขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วมากดติดตามเรียนด้วยกันพูดภาษาจีนอย่างเดียวเรียนพูดอย่างเดียว在哪里ใครที่พูดไม่ได้เขียนไม่ได้ไม่ได้ให้เขียนอ่านคาราโอเกะไทยไปเลยครับขอให้พูดรู้เรื่องก็พอแล้วไม่ต้องเอา accent เป๊ะๆขนาดนั้นนะคะ在哪里พูดตามคุณนะ在哪里อยู่ที่ไหน在哪里อยู่ที่ไหนนะอ่านตามคุณนะขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะครับเข้ามาแล้วกดติดตามเลยนะครับเรียนด้วยกันอยู่ที่ไหนภาษาจีนมี3คำ在哪里อยู่ที่ไหน在哪里อยู่ที่ไหน在哪里อยู่ที่ไหนนึกถึงเพลงตึงลี่จิน在哪里อยู่ที่ไหน在哪里นะฮะอยู่ที่ไหนนึกถึงเพลงนะ在哪里อยู่ที่ไหนอ่านตามคุณทีนึง อีกทีนึงการจำง่ายๆง่ายๆเลยเทคนิคเคล็ดลับในการจำคำว่าอยู่ที่ไหนนึกถึงเพลงนะฮะ在哪里ลองตามครับอยู่บ้านลองตาม在哪里อยู่ที่ไหน在แปลว่าอยู่哪里แปลว่าที่ไหน哪里แปลว่าที่ไหนร่วมกัน在哪里อยู่ที่ไหนขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วกดติดตามมาเรียนด้วยกันนะฮะ在哪里อยู่ที่ไหน ต่อนะครับ ต่อคำต่อมาคำว่าอยู่ที่ไหนภาษาจีนเรียกว่าไงอยู่ที่ไหนนะฮะอยู่ไหนอยู่ไหนเรียกว่าไงอยู่ไหนชื่อว่า在哪儿อยู่ไหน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 在แปลว่าอยู่จำไม่ดีๆนะฮะ在คำเดียวแปลว่าอยู่哪儿หนาตัวนี้จริงๆมีตัวนี้ตัวนึงตกหายไปนะหนาพวกเรากระดกลิ้นขึ้นหนาอยู่ไหน在哪儿อยู่ไหน在哪儿เธออยู่ไหน你在哪儿เธออยู่ไหน你在哪儿เธออยู่ไหนฉันอยู่เชียงใหม่我ชี้ที่ตัวฉัน我ฉันอยู่在ตามด้วยสถานเชียงใหม่ฉันอยู่เชียงใหม่我在เชียงใหม่นะ我在เชียงใหม่ฉันอยู่เชียงใหม่我ฉัน在อยู่เชียงใหม่นะฮะ再来一次再来一次นะฮะ 再来是ขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญนะสำหรับดอกไม้ในวันวาเลนไทน์ขอบคุณทุกๆท่านที่มอบดอกไม้ในวันวาเลนไทน์ครูนะฮะ情人节谢谢大家的玫瑰花玫瑰花นะฮะ谢谢ขอบคุณนะครับดอกกุหลาบแทนความรักในวันวาเลนไทน์ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ在哪儿อยู่ไหน在哪儿อยู่ไหนนะคุณจอยคุณจอยขอบคุณมากครับ在哪儿อยู่ไหนเธออยู่ไหน你在哪儿นะ คุณอยู่ไหน你ขอบคุณนะครับ你在哪儿เธออยู่ไหนฉันอยู่เซ็นทรัล我ฉัน我在ลาซานฉันอยู่ลาซาน我ฉัน在แปลว่าอยู่นะ在แปลว่าอยู่ลาซานนะฮะ ถ้าถามว่าบ้านเธออยู่ไหนพูดไง你เธอ你家บ้าน家สามเหลี่ยม家อยู่在哪儿บ้านเธออยู่ไหน你家บ้านเธอ你家อยู่ไหน在哪儿อยู่ไหน在哪儿บ้านฉันอยู่เชียงใหม่我家บ้านนะทำบ้านนะ家เอามือขึ้นมาพวกเรามือขึ้นมา我ชี้ที่ตัวฉัน我家บ้านฉัน我家บ้านฉันอยู่在ลำปาง นะครับ在哪里อยู่ที่ไหนตามเธออยู่ที่ไหน你家你เธอ你家บ้านเธออยู่ที่ไหน在哪里อยู่ที่ไหน在哪里บ้านเธออยู่ที่ไหน你家บ้านเธอ你家บ้านเธออยู่ที่ไหน在哪里อ่ะบ้านฉันอยู่我家บ้านฉันอยู่在ชลบุรี我家บ้านฉัน在อยู่ พัทยานะฮะโอเค在哪儿อยู่ไหน在哪儿อยู่ไหนเธออยู่ไหน你在哪儿เธออยู่ไหนฉันอยู่กรุงเทพ我在ฉันอยู่我ฉัน在อยู่曼谷คำว่า在แปลว่าอยู่นะฮะ在แปลว่าอยู่นะฮะ在แปลว่าอยู่在ตรงตัวแปลว่าอยู่เลยครับต่อไป喜欢ชอบพิมพ์มาเลยฮะทักทายมาเลยทักทายมาเลยผู้ติดตามใหม่เข้ามาแล้วกดติดตามมาเรียนภาษาจีนด้วยกันนะครับท่านไหนที่กำลังมองอยู่ข้างนอกนะมากดติดตามเรียนด้วยกัน喜欢แปลว่าชอบ喜欢แปลว่าชอบ喜欢แปลว่าชอบฉันเช่นฉันชอบ我喜欢ฉันชอบ ฉันชอบเธอ我ฉัน我喜欢เธอ你ฉันชอบเธอ我喜欢你我喜欢你ฉันชอบเธอนะอีกครั้งหนึ่งนะ อีกครั้งหนึ่งนะถูกต้องฮะ我家在曼谷ถูกต้องครับผม我家在曼谷ถูกต้องฮะ我ฉัน我ฉัน喜欢ชอบ喜欢แปลว่าชอบเธอ你ฉันชอบเธอ我喜欢你นะฉันก็เรียกว่า我ถูกต้องไหม我ฉันชอบฉันนะฮะ喜欢แปลว่าชอบจำดีๆนะ记住นะ喜欢แปลว่าชอบต่อไป爱แปลว่ารัก爱แปลว่ารัก爱แปลว่ารักฉันชอบฉันรักเธอ我爱你ฉันรักเธอ我爱你ฉันรักเธอ我爱你ฉันรักเธอเห็นไหมฮะง่ายๆเลยฉันรักเธอนะ我爱你ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะอย่าลืมมากดติดตามเรียนด้วยกันนะฮะมาเรียนภาษาจีนเน้นในเรื่องของการพูดท่านไหนเข้ามาแล้วช่วยเคาะหัวใจให้คุณหน่อยดิวันนี้หัวใจยังแค่ 7K อยู่เลยขอบคุณสำหรับดอกไม้ขอบคุณสำหรับดอกไม้ไอ้แปลว่ารัก หรือแปลว่าชอบอย่างเช่นฉันชอบเธอฉันรักเธอ我爱你ฉันรักเธอ我爱你ฉันรักเธอ我爱你แปลว่าฉันรักเธอนะฮะผู้ติดตามใหม่ขอบคุณนะครับผู้ติดตามทุกๆท่านขอบคุณมากๆเลยทั้งผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่านะฮะขอบคุณมากๆนะครับท่านไหนที่กำลังมาอยู่นะเรียนอยู่นะมาเรียนด้วยกันนะ再来一次อีกครั้งหนึ่งนะฮะ再来一次มีอีกครั้งหนึ่งนะ在哪里อยู่ที่ไหนต่อไป喜欢ชอบ喜欢ชอบฉันชอบ我喜欢เธอ你ฉันชอบเธอ我喜欢你นะ在哪里也不知道只知道在他的心里ว้าวโอเคได้ครับได้ครับอยู่ที่ไหนไม่รู้แต่รู้แต่ว่าอยู่ในใจเขาเนี่ยโอเคอ๋อ在哪里อยู่ที่ไหน喜欢อ่านตามครูพวกเราอยู่บ้านอ่านตามครูขอบคุณนะครับสำหรับโอเลี้ยงนะฮะขอบคุณนะฮะ喜欢ชอบ喜欢ชอบขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะเข้ามาแล้วกดติดตามรัวๆนะครับมาเรียนภาษาจีนด้วยกัน喜欢ชอบฉันชอบทุเรียน我喜欢榴莲ฉันชอบทุเรียน我喜欢榴莲นะฉันชอบทุเรียนนะชอบทุเรียนฉันชอบเธอ我喜欢你ฉันชอบเธอ我喜欢你ฉันชอบเธอนะ我喜欢你นะฮะต่อไปคำว่า爱爱แปลว่ารักหรือแปลว่าชอบอย่างเช่นฉันรักเธอ我爱你ฉันรักเธอ我爱你ฉันรักเธอ我爱你ฉันชอบหวังอีป๋อฉันชอบหวังอีป๋อ我ฉัน喜欢ชอบหวังอีป๋อฉันชอบหวังอีป๋อ我喜欢王一博喜欢แปลชอบ我ฉัน喜欢ชอบหวังอีป๋อนะผ่านไหมครับ在哪里อยู่ที่ไหน 在哪里อยู่ที่ไหน在哪儿在แปลว่าอยู่哪แปลว่าไหน在哪อยู่ไหนแปลตรงตัวเลย在ตัวเดียวแปลว่าอยู่เช่นฉันอยู่ชลบุรี我在ชลบุรีเธออยู่ไหน你在哪儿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 โอเค喝喝แปลว่าดื่ม喝แปลว่าดื่ม喝นะ喝แปลว่าดื่มนะฮะ喝แปลว่าดื่ม喝แปลว่าดื่ม喝แปลว่าดื่ม什么อะไร什么อะไร什么นะจริงๆต้องอ่านว่า什么นะฮะแต่ว่าโอเคแหละภาษาไทยมาอ่านยากนะ什么นะเราจำง่ายๆ什么นะเราใช้什么นะฮะ什么อะไร什么นะอะไรนะต่อไปมามันคือไหมหรือเหรอมันคือเครื่องหมาย question mark แต่ภาษาจีนครูอยากให้พวกเราจำมันคือเครื่องหมาย question mark จำให้ดีๆนะมันคือเครื่องหมาย question mark นะครับมันคือเครื่องหมาย question mark นะครับเครื่องหมาย question mark นะครับโอเค再来一次再来一次นะฮะ喝แปลว่าดื่ม喝แปลว่าดื่ม什么นะอะไรนะ什么นะคนไทยเรียก什么อะไรนะฮะ什么อะไร什么อะไรอย่างเช่นดื่มอะไร喝什么ดื่มอะไร喝什么ดื่มอะไรเธอดื่มอะไร你喝什么เธอดื่มอะไรครูหยางครูหยางดื่มอะไรหยาง老师你喝什么คุณดื่มอะไร你喝什么คุณดื่มอะไร你喝什么คุณดื่มอะไรโอเคผ่านไหม喝ดื่ม什么อะไร什么แปลว่าอะไรนี่ตรงตัวนะ什么แปลว่าอะไรแปลตรงตัวเลยพวกเราฮะพี่น้องที่เข้ามาแล้วนะกดติดตามครูเด้อกดติดตามครูเด้อมาไม่เฮียนว่าภาษาจีนนำกันครับมาเฮียนว่าภาษาจีนนำกันพี่น้องนะครับบ่เฮียนมือนี่บ่ฮู้สิไปเฮียนมือไหนเลยเด้อนะไม่เรียนมื้อนี้ก็ไม่รู้จะไปเรียนมื้อไหนแล้วนะพี่น้องที่เข้ามาแล้วกดติดตามรัวๆนะครับ再来一次喝แปลว่าดื่มนะเข้ามาแล้วพี่น้องทุกๆท่านนะ喝แปลว่าดื่มเอาแบบง่ายๆเรียนแบบง่ายๆ喝แปลว่าดื่มดื่มไหม喝吗เห็นไหมมาเครื่องหมาย question มาเครื่องหมาย question มาจำให้ดีๆนะอันนี้คือเครื่องหมาย question มาให้จำง่ายๆนะอันนี้เขาเรียกฝรั่งเรียก question mark ภาษาจีนครับภาษาจีนเรียนภาษาจีนง่ายๆนะฮะ ดื่มไหม喝吗ดื่มไหม喝吗ดื่มไหม喝吗ดื่มไหมนะโอเคนะ喝แปลว่าดื่มนะฮะต่อไป什么อะไร 什么อะไร什么อะไรต่อไปมา มันคือเครื่องหมาย question มานะมาหรือว่ามานะ มาแปลว่าอะไรแปลว่าไหมหรือเหรอนะมามันเป็นเครื่องหมายคำถามมาเป็นไหมหรือเหรอต่อไปกาแฟภาษาจีนเรียกว่าคาเฟ่ กาแฟคาเฟ่我喝水ถูกต้องนะฮะกาแฟภาษาจีนเรียกว่าคาเฟ่ กาแฟฝากกดติดตามนะครับท่านไหนที่กำลังดูอยู่ข้างนอกเอ๊ะเขาสอนภาษาอะไรผมสอนภาษาจีนครับโดยเน้นในเรื่องของการพูดดังนั้นเหมาะสำหรับคนที่วัยทำงานแล้วไม่อยากไปเรียนอ่านเขียนมันยากกับครูหนูต้องการพูดกับคนจีนที่ทำงานรู้เรื่องหนูต้องการอยากดูซีรีส์แบบสนุกสนานก็มาเรียนภาษาจีนแบบนี้เลยฝากพวกเรานะครับท่านไหนที่เข้ามากำลังอยากเรียนภาษาจีนพูดอยู่พอดีกดติดตามรัวๆเลยครับพี่น้องฮะเพราะไม่มีช่องไหนสอนแบบนี้มีแต่ครูหยางชื่อหยาง帮远只有我一个人这样子教的其他的老师都是教读写但是我呢没有教读写我只是教给大家就是口语口语แปลว่าการสนทนานะสนใจเรียนพอดีเลยดีครับกดติดตามนะฮะ กาแฟภาษาจีนเรียกว่าอะไรคาเฟ่ กาแฟภาษาจีนเรียกว่าคาเฟ่กาแฟคาเฟ่再来一次ดื่มกาแฟ喝咖啡ดื่มกาแฟ喝咖啡กดติดตามรัวๆเข้ามาแล้วเข้าหัวใจครูด้วยนะผู้ติดตามใหม่เข้ามาแล้วเข้าหัวใจครูนิดนึงนะเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณสำหรับกุหลาบในวันวาเลนไทน์นะฮะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบที่มอบให้ครูในวันวาเลนไทน์情人节谢谢喝咖啡吗ดื่มกาแฟไหมดื่มเนี่ยดื่มกาแฟไหมดื่มกาแฟไหม喝咖啡吗ดื่มกาแฟไหม喝咖啡 question 吗。